สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาอยู่กับเจ้า Spark 135 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดอ่อน ของ Spark 135 อยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่รูกระเดื่องนะครับรูสลักกระเดื่องนะครับ ของ Spark 135 นะครับ อยู่ที่รูสลักกระเดื่องมันชอบหลวมนะครับท่านผู้ชม ของใครที่ใช้งานแล้วไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องขาดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะสึกหรอนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะนี่มันจะสึกหรอนะครับ ตัวนี้ก็สึกหรอแล้วนะครับ นี่เป็นบูททองเหลืองนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวกลมๆเนี่ยเป็นบูททองเหลือง ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทั้งไอดีไอเสียนะครับก็ใช้ขี่น้ำมันเครื่องไม่ค่อยเปลี่ยนแล้วมันน้ำมันเครื่องแห้งเงี้ย เนื่องจากว่าเขาเป็นรถเป็นเครื่องสูบตั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นสูบตั้งพอน้ำมันเครื่องน้อยบางทีมันขึ้นมาเลี้ยงข้างบนไม่พอนะครับ มันจะทำให้สึกนะครับ ก็ต้องไปตีบูททองเหลืองนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นจุดอ่อนก็คือมันเป็นแทบจะทุกคันน่ะอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกโซนิกพวกอะไรเงี้ยเป็นสูบตั้งเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยเป็นนะครับ มันไม่ค่อยเสียที่รูสลักกระเดื่องนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เสียนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ดีไหมเครื่องตัวนี้ใช้ดีนะครับท่านผู้ชม แรงดีนะครับ ตัวนี้เสื้อสูบเขาเป็นเดิมๆเขาจะเป็นไดอาซิลนะครับ แต่ผมตีปลอกเป็นปลอกเหล็กแล้วนะครับนี่ใส่เป็นปลอกเหล็กนะครับบางคนบอกว่าปลอกเหล็ก ไปตีเป็นปลอกเหล็กแล้วมันใช้ไม่ทน อย่าไปเชื่อเขานะครับ นี่5 ปีแล้วนะครับนี่ ผมไปตีปลอกมาใช้ได้5 ปีแล้วครับนี่ เริ่มมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือเสื้อสูบเขาเริ่มเป็นเส้นนะครับ แต่ลูกสูบเขายังสวยอยู่เลย ไหนวะโอ้นี่ ดูนะครับ นี่ครับ ลูกสูบยังสวยนะครับ แต่เสื้อสูบเริ่มเป็นเส้นเป็นรอยนะครับ มันก็ทำให้กินน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับ จริงๆแล้วเครื่องเขาใช้ดีนะครับ แต่น้ำมันเครื่องเราต้องเปลี่ยนตามระยะตลอด มันจะใช้ได้ดีได้ทนมากเลยนะครับ นี่จุดอ่อนเขามีจุดเดียว ก็คือตรงรูสลักนี่แหละนะครับ อย่างอื่นใช้ดีหมดครับ อย่างอื่นทนทานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ รอส่ง คว้านนะครับรอส่งคว้าน ของใครที่ดังอยู่ ดังเหมือนโซ่ลิ้นหย่อนนะครับนี่แหละมันก็เป็นที่ รูนี่แหละหลวมนะครับ เหมือนวาล์วห่างนะครับดังแบบวาล์วดีดเลยแหละวาล์วมันห่างเลยนะครับพอมันสึกปุ๊บวาล์วมันก็จะห่างนะครับ เสียงจะดัง ขี่แบบไม่สนุกเลยแหละนะครับขี่แบบระแวงเลยมันจะดังแรงเลย นะครับต้องไปตีบูททองเหลืองใส่นะครับ หรือถ้าใครกระเป๋าหนักหน่อยก็ซื้อฝาสูบใหม่ไปนะครับ แต่บูททองเหลืองแก้ได้ไหมได้ครับนี่ใช้ได้เหมือนกัน นี่ไอตัวเหล็กตัวนี้ก็ชอบหักนะครับ เหล็กปิดล็อกสลักนี่แหละนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูแค่นี้นะครับ ให้ดูว่าถ้าเราไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ ไม่ใช่ว่ามันจะเสียแค่แหวนลูกสูบนะครับมันจะเสียตรงรูสลักนี้ด้วยนะครับ ของ Spark 135นะครับท่านผู้ชม